อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ใส่ผู้สาวอุบลยกมือสูงสูงๆในจ้าโอ้คนอุบลเนาะสาวอำเภอเมืองบักลานี่เด้
สวัสดีครับน้องกาฟิวมาล่ำใจเกินร้อย อายุ 13 ปีมาจากจังหวัดมหาสารคามครับ
ขอเสียงคนสารคามนำบ่ต้องแน่ อายุ 13 ปีนี่ปิดเทอมบักลาสิมาสมัครเป็นนักห้องบ่
เป็นพระเอกครับ
ปาดขี่ไข่ข้อบท่านในหลอนก็จะมาเป็นพระเอกแล้ว ห้องเพลงใดซื้อๆกันล้ำบท่านใดๆเป็นพระเอกบท่านใดๆที่หำล้ำให้พี่น้องฟังแน่
ครับ
เอาลองพิสูจน์เบิ่งอายุ 13 ปีครับ อยากมาเป็นพระเอกว่าสั่นล่ำดีๆเด้อหันพี่น้องว่าบ่มวนบ่ได้เป็นพระเอกเด้
ความตั้งใจบ่ไหวลม สิบนิ้วยืนย่อประนม ผมขอก้มขมาต่อ บารมีของพ่อสิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวหน่อย
เดี๋ยว นาเวทีเยอะเอินพอชนบุรีมือนี่ผู้สาวเก่าหังมาหลายอยู่เด้เนี่ยลำไม่เดี๋ยวอายสิหากินบ่มัน
โอ้ยได้ปะนะ
อุตส่าห์มือนี่โอกาสดีได้เมียบ่มาได้มือนี่ลำไม่ลำไม่
บารมีของอายสิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวหน่อยเขาฟังฝันอายบอยเป็นผู้ปั้น สักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้านเอบีและเอฟซีใจเกินร้อย ขอนำห้อยสืบสารไว้ฝากไว้สู้อ้อมใจสาธาท่านเบื้องหลานแน่ อายุเพียงแต่สิเริ่มสิบสามย่างเขาวางไว้
อายุ 13 ปี
ความเมตตาที่ลาได้ มาไล่จากแฟนคลับ ขอบพระคุณเด้อครับสิบ่ลืมพระคุณทานสิบนิ้วหลานกาฟิวหน่อยย่อเพียงเสียนเก้ากะมอม ให้แฟนหักให้แฟนหอม คอยสารฝันให้บักลา กาฟิวหน่อยอย่าปล่อยวางไอ้บอยสิริชัยเป็นผู้สร้าง
เนี่ย มองสิไปน้ำกันได้อ่ะ
น้องสีย่างตามห้อยไป สู่ด้วยใจบ่มีถอย ลูกพ่อบอยแม่แอนนี่
มันกับบ่โคงมันเนาะ
สิสู้เอาให้เต็มที่โอกาสมีบ่ได้ปล่อย ใจเกินร้อยเพิ่นซอยไว้พอปานฟ้า เปิดปองทางพระคุณเออน้อง
ตีมือดัง ๆ ให้กับน้องกาฟิวแน่นี่หมายความว่าล่ำไปแล้วพร้อมที่สิเป็นพระเอก โอ้ย มาคือพ่อตั้งแต่น้องบอยอายุ 13 ปีเด้นอเนาะ
โอ้ ยน้องพะนะ
มักหลายมักให้มักขาดล่ำตั้งแต่น้อยตั้งแต่หำบทท่านในหมอย
เดี๋ยวนี้จะว่าหมอยงอกคนเหรอ
ล่ำคักล่ำแน่จนว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
เออ
คันบ่ได้ถือไม้บ่ได้ล่ำนี่คือคนอึดเวียกหลายหลายนี่
ก็สิแม่
ครับฝากน้องกาฟิวไว้น้ำแน่พี่น้องอายุ 13 ปีครับ